หลังจากเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีการเผยแพร่ภาพขณะวิ่งทดสอบของกระบะ Nissan Navara รุ่นตกแต่งพิเศษหลุดออกมา ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Premcar สำนักแต่งชื่อดังของออสเตรเลีย ซึ่งเป็นพาร์ทเนอร์กับนิสสันโดยตรง ได้เผยโฉมกระบะรุ่นตกแต่งพิเศษใหม่ อย่าง Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ Warrior ออกมาให้ได้ชมกัน โดยตัวรถนั้นจะถูกวางจำหน่ายในอีก สาม เดือนข้างหน้า สำหรับรุ่น Warrior ใหม่นี้ถูกต่อยอดมาจากรุ่น N-Trek Warrior ซึ่งเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษเช่นกัน และถูกส่งออกสู่ตลาดมาแล้วก่อนหน้านี้ โดยใช้พื้นฐานจาก Nissan Navara Double Cab โฟร์ บาย โฟร์ ส่วนรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ Warrior ใหม่นี้จะใช้พื้นฐานจาก Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ ซึ่งเป็นกระบะรุ่นท็อปสุดของค่ายที่ถูกเปิดตัวทำตลาดไปเมื่อไม่นานมานี้ สำหรับความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดที่สุดเห็นจะเป็นด้านหน้าของรถ ที่มาพร้อมกับกันชนโลหะทรงดุดัน พร้อมกับการติดตั้งไลท์บาร์ แอล อี ดี และไฟตัดหมอก ด้านล่างนั้นติดตั้งแผ่นกันกระแทกสีแดง พร้อมฉลุตัวอักษร Navara ล้ออลลอยลายใหม่เฉพาะรุ่น Warrior ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว หุ้มด้วยยาง Cooper All Terrain ขนาด สองเจ็ดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ช่วงล่างของรถนั้นถูกปรับใหม่ให้สูงขึ้นอีก สี่สิบสอง มิลลิเมตร เพื่อให้สามารถข้ามผ่านทุกอุปสรรคได้ง่ายขึ้น ช็อคอัพถูกอัปเกรดใหม่ โดยรอบนี้มาพร้อมกับสีแดง เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ นอกจากนั้นก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมเล็กน้อยในอีกหลายจุด เช่นการเพิ่มลายกราฟิกในส่วนชายประตู และโลโก้ Pro โฟร์ เอ็กซ์ Warrior ในส่วนของกระบะด้านท้าย ส่วนขุมพลังขับเคลื่อนนั้นคาดว่าจะยังคงใช้เป็นขุมพลังเดิมของรถ คือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสาม ลิตรทวินเทอร์โบ ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด และอาจมีเกียร์ธรรมดา หก สปีด ที่เคยใช้ในรุ่น N-Trek Warrior มาให้เป็นตัวเลือก สำหรับ Nissan Navara Pro โฟร์ เอ็กซ์ Warrior นั้น มีกำหนดออกทำตลาดในอีก สาม เดือนข้างหน้าที่ประเทศออสเตรเลีย และหากมีการเข้าทำตลาดที่ประเทศไทยในโฉมนี้ เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ